สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ GaiGoRun นะครับ วันนี้ก็อยู่กับดาวอาถรรพ์กันอีกเช่นเคยเหมือนเดิม2-3 วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะพอดี Spider-Man Marvel Spider-Man ภาค 2กำลังเข้าอ่ะ ช่วงนี้ดูพี่เอกหนักเลย ถ้ามี Play 5ก็เล่นอยู่อะ ไปดาวอาถรรพ์มันไม่มีอยู่จริงหรอก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง GaiGoRun ด้วยนะครับ ไปชมคลิปกัน เพลงสู้นี่วนอยู่ในหัวดีจริงๆเลย ร้องก็ไม่ครบนะ เนื้อ วนอยู่แค่ไม่มีเหมือนคนอื่นเขา ไม่มีประกันสังคม ร้องถูกป่าวะ <laughs> จะรู้อ่ะ เฮ้ย เคนหลุดนะเพื่อน นั่นไงหยิบเคนแล้ว ไม่เอานะ ล้อกูเล่นแน่เลยกาลีด้วยเอาเข้าไป เฮ้ยจะเจอเลยวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่ดาวอาถรรพ์ โอ้ดาวอาถรรพ์ของพี่ต้องมาเจอทีมอะไรวะเนี่ย มีเคนด้วยอ่ะ เล่นนาคอสนี่แหละ เราจะไปแบกเขากัน แพ้ชนะเราก็จะ AFK เมดนะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเซตของอะไรไว้วะเนี่ย เฮ้ยพลาดแล้วอัพ skill ผิด จริงๆมันก็ไม่ผิดเท่าไหร่หรอก เขาตั้งใจมา challenge หรือเปล่า ไม่ AFK แล้วกัน ถามโจ๊กทำไมอ่ะ ทีมมี mage ทั้งทีมอยู่แล้ว แล้วให้เราไป mage อีก เอา โห touch screen ดีเกิน ถุงมือนิ้ว touch screen ดีเกิน กด อย่าเพิ่งทะเลาะกันเพื่อน แล้วไม่หยิบตัวละครดีๆมาเล่า เอา โอ้โห พี่เลิกพิมพ์แล้วมาช่วยผมเล่นนะ ผมว่าน่าจะชนะได้อยู่อะ สวัสดีครับ โอ้ ดึงพี่ออกไปข้างนอกน้อง ใจดีเกิน ทันปะเนี่ย ได้อยู่ นี่มาลัดดักจากกูนี่เพื่อน
อาจารย์เองตัวเอง
ตอนนี้ล้วงแครี่ชุดเดียวก็ไม่ตาย damage มีไม่เยอะเท่ามัน นั่นไง ว่าแล้ว มันไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก น่าจะโดนเวท สวย มันเอาหนักเลยอ่ะ สวย แบทแมนฝั่งตรงข้ามแจก จากนั้นฟาร์มไปกัน
It's too late now, I remember everything. And how
สวัสดีครับ
we could be. And how careless we
ตายหนึ่ง
be. And how careless we could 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 be.
ช่วยหน่อยครับพี่ ไม่ต้องช่วยก็ได้ <laughs> ลิเลียน่า แล้วมึงจะเอาบัฟฟ้าไปทำไมไม่เข้าใจเลย
So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
มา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 
Head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my
โอ้ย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 
be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your
เคล่าเลือดโลมาก เคล่าเลือดโลมาก
find out what it
ไล่เตาะทีละตัวได้อยู่นะ
So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
พี่เอารุนก๊อตมาทั้งทีต้อนรับพี่ดีๆหน่อยดิ ถ้ามีอันติตายบอกเลย
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want
มันกำลังจะหายตัว
show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah,
ไอ้อุ้ยอุ้ยโดนล็อก
shooting, I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get
แต่ก็ไม่ควรทำตัว
is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally
มันพูดไม่ได้นี่มันคำหยาบอะ
I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my
ก็จะพยุงเกมให้มันหน้าตาดีที่สุดละกัน โอ้ยขอไม่ได้เหรอ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely,
แบทแมนขึ้น เห็นแบทแมนขึ้น ถอย ถอยยาวๆเลย อย่าไปวับ เป็นไปได้อย่าไปวับเนี่ยปะ10 วิ
สวัสดีค่ะ
อย่าเวทพี่นะน้อง พี่ขอร้อง โอเค เด็กดี <laughs> เมื่อกี้ได้เอาเรียกโกรธมากเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ก็หัวร้อนแล้วก็เจอทีมอย่างนี้พอหัวร้อน2 เท่าเลยดิน้อง ฝั่งเราไม่มีเมดไม่มีไอ้ ลมแข็งๆอ่ะ เล่นยาก เรารีบเล่นตอนที่เรายังเล่นได้ สวย แบทแมนมา ชุดเดียวคีร่าน่าจะตาย ถ้าไม่พลาดนะ กลับบ้านอย่างไว จบบนหรือจบล่าง มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ต้องรีบฟาร์มก่อน สาวลุนก๊อตมาทั้งที แบทแมนมา
อุ๊ย โอ้โห โดดไปในวงมันน่าออกไม่ได้ด้วย อะไรวะ สวย เฮ้ย จบได้แล้วเนี่ย จบได้นะ จบได้จบ
ได้จบได้จบได้จบยิงฟรีจบกลาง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  จบได้จบได้สวย จบว่ะ จบชนะด้วยเจอทีมอะไรไม่ได้ดาวอาถรรพ์มันจะรู้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ย นี่เห็นหน้า ยังไงก็ต้อง AFK ดีเพราะว่า
ดูคนโยนเนี่ยคนโยนได้ MVP เกินไปเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าของจริง แต่ก็ตามกฎ AFK อยู่ดี ไม่สนนะไม่เลือกหน้าหรอกก่อกวนแล้วก็ไอการเลือกตำแหน่งรายงานไป ก็สมควรโดนรายงานนะครับไม่ใช่อย่างนี้ตามระเบียบไป แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเจอกันครับผมดาวอาถรรพ์ไม่มีจริง EP ต่อไปเป็นตัวอะไร <laughs> รับชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันจ้า